MG HS PHEV ซี เอส ยู วี ที่ชาร์จปลั๊กไฟบ้านได้ ใช้งานด้วยไฟฟ้าเพียวๆ ได้สูงสุดถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตร เราจะไปซื้อกาแฟกันจะใช้น้ำมันกี่ลิตร หรือจะไม่ใช้เลย
โอเคคุณผู้ชมเราออกเดินทางกันเลยดีกว่า โอ้โหใช้ได้นะอัตราเร่งคุณดูดิ มันช่วยลดอัตราบริโภคน้ำมันการปล่อยก๊าซมลพิษ นี่คือความดีงามของรถ Plug-in Hybrid ได้กาแฟที่เรียบร้อยนี่เลยครับ เราก็วิ่งมาจนถึงเนี่ย ตอนนี้ญาติกำลังจะซื้อ พ่อแม่กำลังจะซื้อ แชร์คลิปนี้ให้ท่านดูนะ จะได้รู้ว่า เฮ้ย
ชูแวบกลับมาพบกันอีกครั้งนะช่อง Cokey P คุณผู้ชมวันนี้นะผมมีคลิปพิเศษนะฮะหลังจากที่หลายคนเนี่ยนะดูที่หน้าปกคลิปแล้ว หรือว่าหลายคนเนี่ยนะดูชื่อคลิปแล้วก็น่าจะทราบกันดีว่าเรามีภารกิจพิเศษนะครับวันนี้ผมอยู่กับ MG HS PHEV ความน่าสนใจของรุ่นนี้คุณผู้ชมครับคือ ซี เอส ยู วี ที่คุณสามารถชาร์จปลั๊กไฟบ้านได้นะครับต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าขุมพลังไฮบริดมีหลายแบบมีทั้งไฮบริดปกติไฮบริดแบบ Plug-in Hybrid หรือท้ายสุดแล้วก็คือขุมพลัง อี วี นะครับก็ต้องยอมรับนะฮะว่าขุมพลังไฟฟ้าล้วนหรือว่า อี วี เนี่ยตอนเนี้ยนะฮะมาแรงมากๆ หลาย ๆ อย่างเนี่ยนะฮะมีประโยชน์กับสภาพแวดล้อมนะฮะกับสิ่งแวดล้อมการปล่อยมลพิษที่ไม่มีเลยนะครับขุมพลังที่จี๊ดจ๊าดรวมไปถึงออปชันต่าง ๆ ที่น่าสนใจแต่เรื่องของโครงสร้างพื้นฐานของบ้านเรานะตอนเนี้ยก็ต้องยอมรับว่าเรื่องของรถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะยังไม่สะดวกในการใช้งานมากมายนักนะฮะขับไปต่างจังหวัดก็ต้องหาที่ชาร์จนะหาจุดพักอะไรที่ต่างๆ ที่แบบว่ายังมีไม่ครอบคลุมมากมายนักนะครับผมถึงบอกว่ารถ Plug-in Hybrid เนี่ยน่าใช้ที่สุดเพราะอะไร เพราะคุณสามารถเสียบปลั๊กไฟบ้านได้นะครับ เท่านั้นยังไม่พอยังมีเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า ลิตรเทอร์โบที่ช่วยในการขับเคลื่อนด้วย ไปต่างจังหวัดไม่ต้องกลัวเลยว่าจะไปหมดไฟที่ไหนนะครับและต้องขึ้นรถสไลด์ไม่ต้องเลย เพราะว่าเขามีเครื่องมาช่วยอยู่ อันนี้ก็เพิ่มเติมความอุ่นใจเข้ามานะฮะแล้วก็ความน่าสนใจรุ่นนี้ผู้ชม MG HS PHEV เนี่ยนะฮะราคาค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเรื่องดีไซน์ก็เป็นรถที่ดูมีความบึกบึนนะครับโอโถงกว้างขวางนั่งสบาย ออปชันเนี่ยให้มาจัดเต็มจริงๆ ต้องยอมรับว่า เอ็ม จี เนี่ยเรื่องออปชันเขาใส่มาให้เต็มระบบนะครับที่สำคัญรถคันนี้ Plug-in Hybrid ด้วย สมรรถนะสูงเลยทีเดียว แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคันนี้ผู้ชม ด้วยความจุแบตเตอรี่ขนาด สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวเนี่ยนะครับคุณสามารถใช้งานรถยนต์ด้วยไฟฟ้าเพียวๆเขามีปุ่ม อี วี นะกดที่ปุ่ม อี วี เสร็จปุ๊บ คุณสามารถใช้รถคันนี้ด้วยไฟฟ้าอย่างเดียวได้เลย วิ่งได้สูงสุดถึง หกสิบเจ็ด กิโลเมตรเลย challenge ของวันนี้นะอย่างที่บอกกันว่าเราอยู่กับ HS PHEV แล้ว พลาดไม่ได้เลยกับการใช้ขุมพลังไฟฟ้าเพียวๆ เพราะว่าเราจะไปซื้อกาแฟกันนะครับแถวพุทธมณฑลนะระยะทางจากจุดปล่อยตัวตรงเนี้ยราวๆสามสิบปลายๆถึงสี่สิบกิโลเมตรนะครับเรามาดูกันซิว่ารถยนต์คันนี้นะครับจะใช้น้ำมันกี่ลิตร หรือจะไม่ใช้เลยก่อนไปชมกันเดี๋ยวผมจะพาทัวร์รอบคันแบบคร่าวๆก่อนแล้วกันว่าคันนี้เป็นยังไงเราไปพิสูจน์กันเลยดีกว่าว่าคันนี้ขับด้วยไฟฟ้าได้ขนาดไหนประหยัดขนาดไหนครับผม อ่าผู้ชมก่อนไปลองขับกันเดี๋ยวผมจะพาทัวร์รอบคันแบบคร่าวๆเลยละกันเพราะว่าหลายคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วสำหรับ MG HS PHEV ว่าคันนี้ออปชั่นเป็นยังไงดีไซน์เป็นยังไงนะครับราคาค่าตัว หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเนี่ยผมก็ต้องบอกว่าถ้าเกิดพูดถึงความแตกต่างจาก เอช เอส ปกติเนี่ยนะมีจุดสังเกตเดียวเลยคือแบชด้านหลังที่เขามีเขียนว่า PHEV นะครับนอกนั้นจะเหมือนกันหมดเลยนะเป็น เอช เอส ที่ต้องยอมรับว่าเป็น เอส ยู วี ที่การดีไซน์แล้วก็เรื่องของการใช้วัสดุต่างๆเนี่ยดูพรีเมียมนะฮะเหมาะสมกับราคาออกจะแนวเกินราคาด้วยซ้ำไปเรื่องวัสดุเรื่องการประกอบต่างๆเนี่ยนะครับรุ่นนี้น่าเล่นรุ่นนี้น่าเล่นบอกเลยกระจังหน้า เอ็ม จี อันเป็นเอกลักษณ์นะครับเป็นสามมิติแบบนี้ แล้วก็ชิ้นตรงนี้เป็นขอบโครเมียมขนาดใหญ่อันนี้คือดีไซน์ลักษณะพิเศษของ เอ็ม จี ชุดโคมไฟหน้า แอล อี ดี เต็มระบบนะครับไฟเลี้ยวเป็น Sequential ด้วยแล้วก็ชื่อของโคมเขาเขียนว่า เอส เอ ไอ ซี Light Technology นะ แอล อี ดี เต็มระบบแบบนี้ detail ภายในเก็บงานมาค่อนข้างดีนะ ไม่ว่าจะเป็นตัวชุดโคมแล้วก็ตัวการดีไซน์ต่างๆไฟเลี้ยวเป็น Sequential แล้วก็มี Daytime Running Light นะครับ part ด้านล่างตรงนี้ไฟตัดหมอกมีมาให้นะกรอบมีโครเมียมเพิ่มเติมมาลากยาวเชื่อมต่อกันนะครับแล้วก็ความเป็นรถ เอส ยู วี นะกรอบของโป่งซุ้มล้อแล้วก็ชายกันชนต่างๆเนี่ยจะมีสีดำด้านมามีเรดาร์มาให้มีเรดาร์มีกล้องบ่งบอกว่ารถยนต์คันนี้มีทั้ง Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go Lane Departure Lane Keeping ออกนอกเลนดึงกลับอยู่กลางเลนนะครับช่วยแก้อาการตลอดมีมาให้ครบ Blind Spot กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา Panoramic Sunroof มีมาให้จัดเต็มเลยครับในส่วนของขุมพลังคันนี้คุณผู้ชมเขามาพร้อมเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร Blue Core Turbo ผสานกับชุดมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะให้พละกำลังรวมที่ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิด สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยเขาเคลมมาที่ เจ็ดจุดห้า วินาที ใช้งานได้จริงเป็นยังไง เดี๋ยวรอชม พี โอ วี คันนี้มากับล้อขนาด สิบแปด นิ้วและด้วยยาง สองสามห้า ห้าสิบ อาร์ สิบแปด ด้านท้ายนะครับก็เป็น แอล อี ดี เต็มระบบ เป็นรถไฟฟ้า เป็นรถไฮบริดที่คุณสามารถเสียบปลั๊กเองที่บ้านได้ นะครับแบตเตอรี่ขนาด สิบหกจุดหก กิโลวัตต์ hour เนี่ยคือเวลาคุณชาร์จไฟสมมติไฟหมดเกลี้ยงเลย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จะชาร์จไฟบ้านให้มาเต็มร้อยเนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนิดๆ ห้าถึงหก ชั่วโมงแล้วแต่เฟสไฟของบ้าน แต่ถ้าเกิดคุณไปเสียบ wall charge ของ เอ็ม จี นะครับก็จะใช้ระยะเวลาล่นมานิดนึง สี่ ชั่วโมงกว่าๆนะครับในส่วนภายใน
นี่ภายในก็หรูหราเลยนะ รุ่นนี้ก็เป็นสี Copenhagen Blue ผสมกับสีขาว ซึ่งตัวเบาะเนี่ยต้องยอมรับว่าเฮ้ยดีไซน์เขาดีนะ ดูทรงสปอร์ตดี รุ่นนี้ที่ผมเอามาพาชมอีกทีหนึ่งเนี่ย เพราะว่าผมเกิดคำถามในใจไงว่าเฮ้ยอยากลองพิสูจน์ว่า รุ่นนี้ผมว่ายังเป็นรุ่นที่น่าสนใจ เพราะเขาชาร์จไฟด้วยการเสียบปลั๊กได้นะครับรุ่นอื่นก็จะเป็นไฮบริดปกติอะไรอย่างนี้นะ แต่เนี่ยคือถ้าเกิดไฟหมดคุณอยู่ที่บ้านนะครับ คุณเสียบปลั๊กเข้าที่บ้านได้ รอ ห้า ชั่วโมงเต็มปุ๊บคุณวิ่งได้ หกสิบ โล โดยที่เครื่องไม่ติดสามารถด้วยคันนี้ ออปชั่นก็ดีนะผมเลยมาจะมาลองพิสูจน์กันว่าขับจากตรงนี้จะไปที่ร้านกาแฟของผมเนี่ยขับแบบ Cokey P นะต้องบอกก่อนว่าไม่ได้เป็นคนขับประหยัดเลยนะขับแบบปกติชนทั่วไปออกจะใช้ความเร็วสูงด้วยซ้ำไปนะเรามาดูกันว่าเครื่องติดไหมนะฉะนั้นก็อย่ารอช้านะเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมกล้องนะฮะไปเริ่มออกเดินทางกันเลยดีกว่า เราจะไปซื้อเมล็ดกาแฟด้วยนะที่ร้านนั้นบอกเลยว่า work มากๆ โอเค ไปเจอกันตอนขับเลยครับ
อ่านี่คุณผู้ชมตอนนี้เรากำลังจะออกเดินทางแล้วนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะมาแนะนำภายในก่อนนิดนึงแล้วกันว่า MG HS PHEV คันนี้นะครับอ่ามีปุ่มมีอะไรต่างๆยังไงบ้างนะครับ ก็หน้าจอนะก็เป็น Full Digital เต็มระบบ ซึ่งตอนเนี้ย Reset Trip ทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะฮะไม่ว่าจะเป็นตัวอ่าการขับขี่ Trip Distance อย่างนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของนี่ Total นะครับ Current นี่ Journey ต่างๆ Reset Trip หมดแล้ว แล้วก็คุณผู้ชมสังเกตไหม ตรงนี้ตัวเนี้ยพอดีระหว่างถ่ายทำเราก็จอดสตาร์ทรถไงนะทำให้กำลังไฟเนี่ยเขาลดไปเรื่อยๆ ตอนเนี้ยที่หน้าจอนะฮะกำลังไฟอยู่ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถวิ่งได้ด้วยไฟนะประมาณ ห้าสิบเก้า กิโล เดี๋ยวเรามาดูกันซิว่านี่ผมเปิด map เรียบร้อย นะผมเปิด map เรียบร้อยแล้วว่า ตัวร้านกาแฟที่ผมจะไปเนี่ย นะครับใช้ระยะทางประมาณ สามสิบเจ็ด โลนะฮะหนึ่งชั่วโมง ห้า นาที แล้วก็ตอนนี้ สิบโมงครึ่งนะครับน่าจะถึงประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบ กว่า นะจะเป็นอย่างไรส่วนหน้าจอใหญ่ไม่ต้องกังวลนะ จริงๆเขาต่อ Apple CarPlay ได้นะฮะแต่ผมจะเปิดเป็นอย่างนี้ไว้ นี่เป็นระยะวิ่งแบบนี้ไว้ตลอดนะครับจะได้ดูว่าเฮ้ยขับเป็นยังไงระยะเวลาคงเหลือเป็นยังไงนี่ไม่ได้ชาร์จ ตอนนี้คือเราไม่ได้เสียบชาร์จไงแบตเตอรี่เหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิ่งได้ประมาณ ห้าสิบเก้า โลนะใช้งานจริงเป็นยังไง แล้วก็เรื่องอัตราบริโภคน้ำมันต่างๆ เป็นอย่างไรนะตอนนี้ถังน้ำมันก็เต็มด้วยนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ โล อันนี้วิ่งด้วยน้ำมันเพียวๆนะ แล้วก็ถังน้ำมันเต็ม ส่วนไฟฟ้าอย่างที่บอกเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็วิ่งได้ประมาณ ห้าสิบเก้า โลนะครับ แล้วก็ก่อนออกที่จะลืมไม่ได้เลยคุณผู้ชม เราต้องกดปุ่มนี้ คำว่า อี วี อันนี้คือความพิเศษของรุ่นนี้คุณผู้ชม เพราะว่าเขาเป็นรถ Plug-in Hybrid ที่คุณสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆเนี่ยนะครับ ได้สูงสุดถึง หกสิบเจ็ด โล แล้วก็เวลาคุณกดโหมด อี วี เนี่ย คุณไม่ต้องกังวลเลยว่าเฮ้ยจะเวลากระทืบเท้าแล้วเครื่องจะติดหรือเปล่า หรือว่ากดแรงๆเครื่องจะติดหรือเปล่า คือเมื่อใดที่คุณกดโหมด อี วี คุณจะเหยียบขนาดไหน เครื่องจะไม่ติด เครื่องจะติดก็ต่อเมื่อไฟหมด โอเคคุณผู้ชมเราออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ แต่ที่ลืมไม่ได้ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ก็คือต้องกดโหมด อี วี
กดเรียบร้อยแล้วไฟขึ้นแล้วนะครับ คือตอนนี้เขาบอกว่า เอส โอ ซี อี วี Mode หมายความว่ารถจะเป็นพลังงานไฟฟ้าเพียวๆแล้ว โดยที่เครื่องจะไม่ติดเลย แล้วก็ก่อนออกตอนนี้นะครับ สิบโมงสี่สิบนาที แล้วก็ไฟฟ้าเหลือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ประมาณ ห้าสิบเก้า โล อันนี้เขาเคลมมาอย่างนี้นะ ตัวระบบนะ ใช้งานจริงลดหลั่นขนาดไหนนะ ไปดูกัน ตอนเปิดตัวเนี่ย ผมบอกเลยว่าค่อนข้างว้าว เพราะว่าราคาดีมากนะครับ ราคาดีมากไม่พอนะฮะ คุณยังสามารถ ใช้งานรถที่เป็นแบบเขาเรียกอะไรรถ Plug-in Hybrid ในราคาแบบล้านต้นๆอย่างเงี้ย กับรถตัวถัง ซี เอส ยู วี เนี่ย ผมว่าคุ้มนะ โอเค นี่ออกเดินทาง นะ ตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็ลดลงไปเหลือประมาณ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ ห้าสิบเก้า โลเหมือนเดิม ผมต้องบอกกับผู้ชมว่าระบบต่างๆที่เขามีในคันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นตัว Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go Lane Departure นะครับ Lane Keeping ออกนอกเลนดึงกลับอยู่ในเลนเนี่ยแก้อาการให้หรือว่าจะเป็น Blind Spot อะไรต่างๆเนี่ยเขามีผลในการใช้ไฟฟ้าทั้งหมดนะ เออ แล้วก็เรื่องของการเปิดระบบปรับอากาศอะไรต่างๆทั้งหมดเลยคือเอาง่ายๆคุณผู้ชม อ่าระบบหรืออุปกรณ์ไหนที่เขาใช้ไฟฟ้าเนี่ยอันนี้ก็มีส่วนในการใช้เขาเรียกอะไรให้แบตเตอรี่เนี่ยมันลงเร็ว อืม เราออกเดินทางแล้ว เอาจริง feel แรกเลย จริงๆผมขับมาแล้วรอบนึงนะฮะแต่นานและช่วงเปิดตัวใหม่ๆอันนี้เรากลับมาอีกทีนึง feel แรกเลยตัวรถค่อนข้างพุ่งเพราะว่าคุณอย่าลืมว่าเขาปรับเป็นโหมดไฟฟ้าแล้ว เขาเรียกว่าลักษณะนิสัยตัวรถคันนี้ก็จะเหมือนรถ อี วี เลย นะก็คือการขับขี่เนี่ยที่ จีจาร์ดนะรอบไม่ต้องรอมาปุ๊บพุ่งเลยอันนี้คือข้อดีของการเป็นรถไฟฟ้านะครับผมพูดถึงเรื่องสเปคนิดนึงละกันนะครับ พูดรวมความอีกทีหนึ่งสำหรับ เอ็ม จี HS PHEV นะครับก็มาพร้อมเครื่องเบนซิน หนึ่งจุดห้า เทอร์โบ Blue Core นะครับผสานกับการทำงานของมอเตอร์ไฟฟ้านะฮะที่แบตเตอรี่ความจุของเขาเนี่ยสูงสุดที่ สิบหกจุดหก กิโลวัตต์ hours นะฮะซึ่งพละกำลังรวมของเขาเนี่ยนะสามารถรีดออกมาได้ สองร้อยแปดสิบสี่ แรงม้าแรงบิดมหาศาลเลย สี่ร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร ซึ่งผมมองว่าสูงมากๆ กับอัตราเร่งศูนย์ถึงร้อยเขาเคลมมาที่ประมาณ เจ็ดจุดห้า วิ ระบบช่วงล่างด้านหน้า MacPherson Strut เหล็กกันโคลงด้านหลังเนี่ยเป็นแบบ Multi-Link แล้วก็ดิสเบรกสี่ล้อนะฮะระบบความปลอดภัยต่างๆ ครบครันเลย อย่างที่บอกไป Adaptive Cruise Control พร้อม Stop and Go Lane Departure นะฮะ Lane Keeping ออกนอกเลนดึงกลับอยู่ในเลนแก้อาการให้นะครับระบบช่วยแจ้งเตือนการชนด้านหน้าพร้อมช่วยเบรก กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา Blind Spot กล้องมองหลังครบเลย นะครับตอนนี้ผมเปิด KERS เป็นเลข สาม ด้วย KERS ก็คือการหน่วง คือถ้าเกิดใครเคยขับรถไฟฟ้าหรือรถรถ อี วี ล้วนหรือว่าจะเป็น plug-in hybrid เนี่ยคุณน่าจะคุ้นชินกับระบบนี้ ก็คือเวลาคุณถอนเท้าจากคันเร่ง ถ้าเป็นรถสันดาปปกติเนี่ยเขาก็จะมีการหน่วงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเข้าเป็นโหมดสปอร์ตในเครื่องสันดาปปกตินะ ก็จะมีการหน่วงเยอะขึ้น อันนี้แนวเดียวกันแต่แค่ถ้าเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยเขาจะมีโหมดการหน่วงถี่ขึ้นนะบางรุ่นก็จะมี ห้า step หก step แต่คันนี้เขามี สาม step หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง ก็คือหน่วงแบบขึ้นมานิดนึง สอง ก็คือขึ้นมาระดับกลาง ส่วน สาม นี่คือหน่วงมากที่สุดแล้ว แต่ผมรู้สึกว่าหน่วงของ MG HS PHEV เนี่ยไม่ได้หน่วงจนถึงขั้นแบบว่าหน้าทิ่มนะ แต่หน่วงมากกว่าการขับรถเครื่องสันดาปปกติ เนี่ยผมลองถอนเท้าให้ดูนะ สาม สอง หนึ่ง เนี่ยจะเหมือนเราเลียเบรกเลียเบรกนิดๆอ่ะข้อดีคืออะไรคือเวลาคุณขับไปแล้ว คุณเห็นว่าด้านหน้ามีไฟแดง แล้วคุณชินกับรถคันนี้แล้วนะครับ กับ KERS ระบบ สาม แล้วเนี่ยนะครับคุณสามารถถอนเท้าจากคันเร่งรอให้เขาไหลไปจนถึงไฟแดงได้เลยนะครับประโยชน์คือตัวรถเนี่ยจะ generate ไฟฟ้ากลับมารวดเร็วมาก คือแบตเนี่ยอาจจะเพิ่มขึ้นมาได้ คุณก็จะวิ่งด้วยไฟฟ้าเพิ่มระยะทางการวิ่งได้อีก ก็ช่วยเรื่องความประหยัดช่วยเรื่องความปลอดภัยนะมันมีแต่ข้อดีแหละคุณผู้ชม ถ้าคุณใช้เป็นแล้วคุณคุ้นชินกับการหน่วงของเขาอ่านี่คุณผู้ชม ผมวิ่งมา สาม โลนิดๆแล้วนะครับ เออตรงอยู่นะ คือตัวรถเนี่ยโชว์อยู่ที่ สามจุดแปด โลนะครับ แล้วก็ระยะทางการวิ่งของขวาล่างเนี่ย ก็ลดมาเหลือ ห้าสิบห้า แล้ว เมื่อกี้ตอนออกมัน ห้าสิบเก้า ไงอันเนี้ยก็เฉลี่ยไปนะครับ เออเออตรงอยู่ คือไมล์มันไม่ได้หลอก เนี่ยวิ่งเบรกวิ่งเบรกเนี่ยก็จะช่วยเรื่องการปั่นกระแสไฟฟ้ากลับ ในสภาพการจราจรแบบนี้ก็ต้องบอกว่าเขาเหมาะสมกับ MG HS PHEV แหละ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารถคันนี้เหมาะกับการใช้แบบ daily use คือกลับมาบ้านนะฮะ เสียบปลั๊กชาร์จไฟนอนหนึ่งคืนตื่นขึ้นมา ไฟเต็มขับออกไปทำงานเข้าเมือง ด้วยระยะทางของออฟฟิศกับบ้านคุณถ้าเกิดไปกลับเนี่ยไม่เกิน ห้าสิบหกสิบ โล ผมบอกเลยว่าถ้าคุณขับเนียนๆเนี่ยบางทีเครื่องไม่ติดเลย อืมถ้าจะเป็นรถไฟฟ้าเลย แค่เขามีเครื่องมารอไว้ให้เวลาถ้าเกิดฉุกเฉินว่าไฟหมดจริงๆ คุณจะได้ไม่ต้องกลัว จะได้ไม่ต้องแบบขึ้นรถลากไม่ต้องขึ้นอะไรนะครับ มีเครื่องมาใช้งานต่อได้ อันนี้คือความดีงามของรถ Plug-in Hybrid ได้สอง feel เลย มีเครื่องมาให้แล้วก็อยากขับแบบไฟฟ้าก็สามารถทำได้ อันนี้คือความดีงามนะครับ แล้วก็เรื่องการรักโลก การปล่อยมลพิษไม่มีอย่างเงี้ยนะครับ คุณคุณลองคิดดูดิว่า ถ้าเกิดในอนาคตนะฮะเราใช้รถแบบเนี้ยกันแทบจะทั้งหมดนะในร้อยคันเนี่ยใช้รถประมาณประเภทแบบเนี้ยเจ็ดสิบแปดสิบคัน อากาศมลพิษต่างๆบนท้องถนนเนี่ยน่าจะไม่ คุกรุ่นแบบเนี้ย พี เอ็ม สองจุดห้า ก็น่าจะไม่เยอะขนาดนี้ ทุกวันนี้บ้านเราต้องยอมรับว่าเรื่องการขนส่งนะครับ รถสันดาปหรือว่ารถที่เป็นแบบดีเซลเนี่ยก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะครับ ผมหวังว่า ในแบบ สิบ ปีหรืออะไรเงี้ยรถประเภทนี้น่าจะเยอะขึ้น บรรยากาศดีขึ้นมลพิษน้อยลง นะครับ แล้วอย่างที่ผมบอกไปเมื่อกี้ว่าพอรถติดๆอย่างเงี้ย คันนี้ยิ้มเลยเพราะอะไร เพราะว่าถ้าเกิดคุณขับแล้วเบรกขับแล้วเบรกอย่างเงี้ยมันจะเป็นการ generate ไฟฟ้ากับตัวแบตเตอรี่ มันจะทำให้ระยะการวิ่งเนี่ยเยอะขึ้นเนี่ยเดี๋ยวไม่เชื่อคุณลองดูดิ เห็นป่ะ หน้าจอขวาล่างยัง ห้าสิบห้า โลที่วิ่งได้อยู่เลย แต่เราวิ่งมา สี่ โลจุด สี่จุดห้า โลแล้ว หมายความว่าระยะทางการวิ่งเราเยอะขึ้นเนี่ยเราเพิ่งลดเป็น ห้าสิบสี่ โอเคนะครับ เบื้องต้นประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตตัดนะฮะ ตัดการถ่ายทำก่อนละกัน เพราะว่าถ้าถ่ายจนถึงเนี่ยชั่วโมงก็ไม่จบ เพราะว่าตอนเนี้ยที่ จี พี เอส เนี่ยบอกอยู่ว่าวิ่งอีก ห้าสิบหก นาที ก็เดี๋ยวเราไปเจอกันประมาณกลางทางแล้วกัน ยี่สิบเก้า โลถึงใช่ไหมเดี๋ยวสักวิ่งไปอีกสักเนี่ย ยี่สิบ โลแล้วกัน เรามาเจอกันใหม่อีกทีหนึ่งว่าตอนนั้นอะแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่ วิ่งได้อีกเท่าไหร่ แล้วก็การใช้งานต่างๆเป็นอย่างไรบ้าง โอเค ขออนุญาตขับต่อกันแล้วกันครับ นี่ดูความคล่องตัว โอเคผู้ชมตอนนี้เราเดินทางมาเป็นระยะทางประมาณ สิบหกจุดหก กิโลเมตรแล้วนะครับ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่เนี่ยเหลือ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ วิ่งด้วยไฟฟ้าได้อีก สามสิบเก้า กิโลนะครับ ส่วนน้ำมันเหมือนเดิมไม่ลดเลย อันนี้ผมชื่นชมนะ คือเฮ้ยเขาทำมาดีนะ น้ำมันไม่ลดเลย สี่ร้อยแปดสิบสี่ โลเหมือนเดิม เครื่องยังไม่ติดเลย นะ แล้วก็เราขับมาถึงอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิแล้วเดี๋ยวเราจะตรงไป นะครับ มุ่งหน้าสู่สะพานสังฮีนะฮะ แล้วก็จะไปออกตรงแถว พรานนก เราจะไปพรานนกกันนะครับ แถวร้านกาแฟที่เราจะไปซื้อเมล็ดกาแฟด้วย ก็เอาจริงอ่ะ ขับมาครึ่งทางและพูดตรงๆนะครับ ก็ถือว่าคันเนี้ยอย่างแรกเลยที่ผมจับได้คือด้วยตัวถังรถที่เขาใหญ่แล้วเราเรารู้สึกว่าเราเราสูงอ่ะเราเห็นทัศนวิสัยต่างๆได้ดี เห็นถนนเห็นรถเห็นอะไรอย่างเงี้ยอาจจะไม่ได้สูงเหมือนคุณขับกระบะหรือว่า พี พี วี ขนาดนั้นนะแต่ผมว่าเออเนี่ยมันก็สูงกว่ารถเก๋งขึ้นมา มันได้เรื่องทัศนวิสัยและตัวเบาะนั่งเนี่ยเห็นเป็นทรงอย่างเงี้ยทรงสปอร์ตสปอร์ตแบบเนี้ยเอ้ยผมบอกเลยว่านั่งสบายนะ ตัวเบาะทำมาได้ค่อนข้างใช้ได้เลยนะทั้งความหนึบความแน่นนะฮะรวมไปถึงตอนเนี้ย ก็ทำงานแค่ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเดียวเลย มีแค่เสียงมอเตอร์วื้อเท่านั้นเอง แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับเพลงเพราะด้วยนะ Bose เนี่ยถือว่าเครื่องเสียงดีเลยนะฮะก็น่าสนใจน่าสนใจนี่ขับมา สิบเจ็ด โลแล้ว วิ่งได้อีก สามสิบแปด โล แล้วก็ใน map ใน map บอกว่า ใช้ระยะทางอีก สิบเจ็ด โลเอง ผมว่า สบายๆนะครับ ถึงร้านกาแฟโดยที่เครื่องไม่ติด เนี่ยผมจะบอกว่าเราต้องดูที่จุดเด่นของเขานะ อย่าง MG HS PHEV เนี่ย รถยนต์ ซี เอส ยู วี ที่เป็น Plug-in Hybrid คุณสามารถเสียบปลั๊กนะฮะ ไฟบ้านก็ได้ หรือจะไปเสียบตาม wall charge ก็ได้นะ ถ้าเกิดไปที่เสาชาร์จ เอ็ม จี เนี่ยนะครับ จากแบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ ชาร์จไปจน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะใช้ระยะเวลาประมาณ สี่ ชั่วโมงครึ่ง แต่ถ้าเกิดคุณเสียบปลั๊กไฟบ้านปกติเลย แต่อันนี้ผมบอกกันเลย ไม่ใช่แค่ เอ็ม จี ทุกรุ่นที่เป็น Plug-in Hybrid ไม่แนะนำและห้ามด้วยในการที่แบบว่าเสียบตัวรถเสร็จปุ๊บ แล้วเอาตัวตัวพ่วงเนี่ยไปเสียบกับนะพวกปลั๊กสามตาอะไรเงี้ยไม่นะ เพราะว่าเรื่องของเส้นผ่าศูนย์กลางตัวสายไฟอะไรเงี้ย ไอตัวปลั๊กพ่วงอ่ะไม่พอ คุณต้องเสียบเข้า wall charge อย่างเดียว นะครับถ้าเสียบปลั๊กไฟบ้านเนี่ยแบตเตอรี่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ จนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงครึ่งถึง หก ชั่วโมง ผมว่า เป็นรถที่น่าสนใจคือในแง่ว่า วันนี้ที่มาทดสอบให้ชมกันน่ะ นี่ผมเลือกไม่จะไม่ขึ้นทางด่วนด้วยนะ จริงๆจากศรีนครินทร์เนี่ยผมขึ้นทางด่วนทางด้านหลังบางนาเนี่ยขึ้นไปได้แล้วก็ขึ้นทางด่วนไปทางดาวคะนองอะไรเงี้ยไปลงเร็วกว่าด้วย แล้วก็ระยะทางใกล้เคียงกัน ผมไม่ขึ้น เพราะว่าผมจะลองให้ดูว่าเนี่ยการใช้งานแบบ daily use แบบใช้งานจริงในชีวิตประจำวันเนี่ยในแง่ว่าถ้าเกิดคุณซื้อคันนี้ไปแล้ว คุณทำงานบริษัทอยู่ในเมืองนะอยู่บ้านอยู่ชานเมืองขับเข้าเมืองเข้าสาทรเข้าอะไรอย่างเงี้ยในระยะทางแบบ ขามา ยี่สิบ กว่าโล ขากลับ ยี่สิบ กว่าโลอะไรอย่างเงี้ยผมว่าบางทีที่บอกไปว่าเครื่องอาจจะไม่ติดเลยถ้าคุณแบบขับขี่แบบเนี้ย แล้วก็ความที่เป็นรถ plug-in hybrid คุณผู้ชมก็ต้องก็ต้องเรียนให้ทราบตามตรงว่า การใช้งานถ้าเกิดคุณขับขึ้นไปบนทางด่วนแล้วคุณซัดเต็มตลอดเวลา มันจะไม่มีระยะ ระยะเวลาในการให้รถเนี่ย generate ไฟฟ้ากลับ นะครับมันอาจจะทำให้แบตเนี่ยไปเร็ว ไม่ไม่ใช่หมายถึงว่าเสียเร็วนะหมายถึงว่าหมดเร็วแล้วเครื่องจะติดนะครับแต่ถ้าเกิดคุณขับขี่แบบรถติดๆอย่างเงี้ยขับเบรกจอดติดไฟแดงเบรกเปิดเคอร์เบอร์สามอย่างเงี้ยปล่อยให้ระยะหน่วงมันดึงทำให้ตัว generate ไฟฟ้าเนี่ยปั่นกระแสไฟฟ้ากลับแบตเตอรี่ได้ด้วยอ่ะมันจะทำให้เราสามารถวิ่งได้ไฟฟ้าเนี่ยห้าสิบหกสิบโล ผมบอกเลยหกสิบโลเขาไม่ได้เคลมมาเป็นตัวเลขแบบสวยหรูนะ มันสามารถทำได้จริง ถ้าคุณไม่ได้แบบว่ากระทืบคันเร่งเหยียบเต็มร้อยอะไรขนาดนั้น แม้ว่าคันนี้คุณผู้ชมพอเปิดเป็นโหมด อี วี แล้วเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเหยียบคันเร่งน้ำหนักเท่าไหร่ จะเหยียบ kick down เท่าไหร่เครื่องจะไม่ติด แต่ก็มันก็จะลดหลั่นใน range การขับอะ คือสมมุติคุณเปิด อี วี แล้ว คุณบอกโอ้ กระทืบคันเร่งก็ได้นี่ เครื่องไม่ติดใช่ไหมคุณกระทืบคันเร่งตลอด kick down ตลอด ผมบอกเลยว่า สามสิบสี่สิบ โลได้ก็บุญแล้ว เพราะว่ามันจะกินไฟมาก นะฮะแต่ถ้าเกิดคุณขับชิวๆอย่างเงี้ยรถติดๆมีเบรกมีอะไรเงี้ยผมก็บอกเลยว่าไม่มีปัญหา เพราะว่าการทำงานของตัวระบบไฟฟ้าเนี่ยแล้วก็การ generate ไฟฟ้ากลับเนี่ยนะฮะมันมีส่วนในการทำให้ range การวิ่งด้วยไฟฟ้าของเราเนี่ยยาวนานขึ้นเยอะ การนั่งโดยสารรถเขาสูง ทัศนวิสัยดี แล้วก็ blind spot blind spot ผมชอบมาก รถประเภทที่แบบมี blind spot อยู่ภายใน ไม่ว่าจะเป็นฝั่งในของกระจกมองข้างหรือว่าด้านในเนี่ยมันดูง่าย ถ้าอยู่ตรงกระจกบางทีมันไม่ทันมองตรงเนี้ยมันเห็นไฟขึ้นเอ้ย แล้วทำงานได้ไวด้วย ก็คือการทำงานของเซ็นเซอร์ด้านหลัง พอจับว่ามีรถยนต์อยู่ในระยะนะฮะมุมอับสายตา สี่สิบห้า องศา ด้านข้างซ้ายขวาเนี่ยไฟก็จะติด บอกว่าเฮ้ยอย่าเพิ่งเปลี่ยนเลนนะ เดี๋ยวชนอะไรประมาณเนี้ยเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟเลยว่าพอถึงแล้วเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วเดี๋ยวสรุปรวมความว่าเฮ้ยน่าใช้งานขนาดไหน โอเคไปครับเฮ้ เจ๋งเจ๋งเจ๋งถึงร้านกาแฟแล้ว ลงไปทานกาแฟดีกว่า แล้วเวลาจอด มีกล้องสามร้อยหกสิบองศา ดูได้ว่าตอนนี้จอดตรงช่องขนาดไหนเบี้ยวขนาดไหน มีครบมีครบคือเรื่องออปชันเนี่ยเอ้ยเขาเขา เอ็ม จี เขาให้มาใช้ได้เลยโอเค โอเคคุณผู้ชมเดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปซื้อกาแฟก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาพูดคุยกันอีกทีนึงนะครับว่า เป็นอย่างไรบ้าง อ่าคุณผู้ชม เอ๊ สตาร์ทรถก่อนนะครับด้วยไฟฟ้า โอเคคุณผู้ชมก็นี่นะครับได้กาแฟที่เรียบร้อยนี่ร้านประจำเนาะโหแบบสะใจ สะใจไวโจกาแฟดีมากแล้วก็ ซื้อจริงนะซื้อเมล็ดกาแฟมาสรุปโดยรวมเลยแล้วกันคุณผู้ชมสำหรับ MG HS PHEV Plug-in Hybrid เอส ยู วี ราคาค่าตัวสุดเร้าใจเลย หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็คือ challenge ของผมเนี่ยมุ่งหน้าจากถนนศรีนครินทร์นะครับมาจนถึงร้านกาแฟที่ผมจะมาซื้อเนี่ย เมล็ดกาแฟแล้วก็ซื้อกาแฟทานเนี่ยนะครับการวิ่งเนี่ยจะใช้แค่ไฟฟ้าเพียวๆจาก MG HS PHEV นะครับที่เขาเคลมมาว่าสามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าเพียวๆได้ราวๆหกสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อการชาร์จเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะซึ่งระหว่างก่อนที่ผมจะออกมาเนี่ย จากจุดสตาร์ทเนี่ยตัวแบตเตอรี่นะฮะก็ต้องบอกว่าเฮ้ยผมถ่ายรีวิวรอบคันทั้งภายนอกภายในมาก่อนมาทำให้เปอร์เซ็นต์ของแบตเนี่ยเหลือประมาณเก้าสิบปลายๆถ้าจำไม่ผิดเก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดนะครับวิ่งได้จากหน้าจอที่รถแสดงเนี่ยราวๆหกสิบสี่ หกสิบห้ากิโลเมตรนะครับเราก็วิ่งมาจนถึงเนี่ยตอนนี้ยังมี range การวิ่งอยู่อีกที่สิบสามโลเลยแล้วก็สิ่งที่อยากจะบอกว่าตัวรถเนี่ยนะฮะเครื่องไม่ติดแน่ๆไม่ได้ใช้น้ำมันสักแอะเลยก็คือตรงนี้ เห็นป่ะสี่ร้อยแปดสิบสี่กิโลเมตรเป๊ะเท่าเดิมเครื่องไม่ติดสักแอะเลยวิ่งจากศรีนครินทร์มาจนถึงพรานนกเนี่ยเครื่องไม่ติดแม้แต่ครั้งเดียวเลยระบบออปชั่นจัดเต็มความปลอดภัยจัดเต็มในราคาค่าตัว หนึ่งล้านสามแสนห้ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ผมถือว่าน่าเล่นมาก นะครับ ตอนนี้ศูนย์บริการต่างๆของ เอ็ม จี เนี่ยก็ถือว่าเยอะมากขึ้นแล้วนะครับ ครอบคลุมตามหัวเมืองใหญ่ตามต่างจังหวัดเนี่ยมีเยอะมากๆแล้วก็ถือว่าน่าสนใจให้โอกาสเขานะรถดีๆเราก็ต้องพูดกันตามตรงคุณผู้ชมมีจุดเด่นก็คือเสียบปลั๊กไฟบ้านนะอันนี้คือประโยชน์มากๆเลยขับกลับมาถึงบ้านจับเสียบซะตื่นเช้ามาคุณผู้ชมถอดออกขับเข้าไปในเมืองทำงานไฟฟ้าเต็มๆสบายๆนะครับอันนี้คือประโยชน์ของการชาร์จแล้วก็พูดถึงเรื่องสเปคนิดนึงคันนี้ แบตเตอรี่ขนาด สิบหกจุดหก กิโลวัตต์อาวก็จะมีทั้งหมด หก โมดูล อันนี้พูดในแง่ระยะยาว ตัวแบตเตอรี่ในทาง เอ็ม จี เขารับประกัน แปด ปี ถ้าเกิดหลังจาก แปด ปีมาเนี่ย แบตเตอรี่เริ่มเสื่อมเริ่มเสีย คุณสามารถนะครับเปลี่ยนแบตแต่ละโมดูลได้ หมายความว่าสมมติเขาไปเช็คแล้ว มีทั้งหมด หก โมดูล เสีย สอง โมดูล ก็ยกเปลี่ยนแค่ สอง โมดูลนะครับ ค่าใช้จ่ายก็จะไม่ได้แบบว่าดุเดือด เพราะว่าผมเชื่อว่าหลังจากตอนนี้ไป แปด ปีอะราคาแบตเตอรี่ก็ถูกลงกว่านี้เรื่อยๆ เพราะว่าเรื่องเทคโนโลยีเขาพัฒนาขึ้น อันนี้น่าเล่น แล้วก็ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของรถยนต์คันนี้แบตเตอรี่เขา วางบริเวณเบาะโดยสารตอนหลัง เป็นทรงทีนะครับเขาระบายความร้อนด้วยน้ำ ความดีงามของการระบายความร้อนด้วยน้ำคือ มันทำให้รถยนต์เนี่ย ใช้สมรรถนะจากมอเตอร์และแบตเตอรี่ได้เต็มสมรรถนะนานมาก เพราะว่าระบายความร้อนด้วยน้ำเขาระบายได้ดีกว่าอากาศอยู่แล้วนะฮะสรุปประมาณนี้สำหรับ MG HS PHEV นะครับ เอส ยู วี Plug-in Hybrid หนึ่งเดียวเลยที่จุดเด่นคือเสียบปลั๊กไฟบ้านได้นะเสียบปลั๊ก wall charge บ้านเนี่ย ห้าชั่วโมงกว่าๆไฟเต็ม ถ้าไปเสียบ เอ็ม จี Wall Charge ก็ สี่ ชั่วโมงกว่าๆไฟเต็ม วิ่งได้สูงสุด หกสิบเจ็ด โล ก็ถือว่าน่าสนใจออปชั่นจัดเต็ม เออ ขับรถสุนทรีเบาะนั่งสบาย โดยรวมประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะฮะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์สำหรับ Cokey P ทุกท่านนะ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe มาชมมาดูกันเยอะๆ ใครที่แบบ เฮ้ย ญาติกำลังจะซื้อ พ่อแม่กำลังจะซื้อแชร์คลิปนี้ให้ท่านดูนะ จะได้รู้ว่า เฮ้ย มันวิ่งด้วยไฟฟ้าได้จริงๆ เพราะผมเนี่ยวิ่งจากศรีนครินทร์มาถึงร้านกาแฟเนี่ย สามสิบสามจุดแปด โล ใช้งานได้จริง เครื่องไม่ติดสักแอะ ยังอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบสี่ กิโลเลย ชื่นชอบประการใดกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วย แล้วก็วันนี้ขอตัวลาไปกับ MG HS PHEV นะครับ เอส ยู วี Plug-in Hybrid ราคาค่าตัว หนึ่งล้านสามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาโดยตลอดหวังว่าจะมีประโยชน์ไม่มากก็น้อย ขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อน เพราะว่าได้กาแฟครบแล้ว ไปแล้วครับ สวัสดีครับ